ฤกษ์งามยามดีวันนี้เราจะไปสำรวจบรรยากาศการเดินทางที่อาคาร Satellite One กันครับ ไปชมด้วยกันเลย ทางเข้าสุดคลาสสิกนะครับทุกคนอยู่ข้างๆกับร้าน Chanel นะครับ ฝั่งข้างหลังกวนเกษียณสมุทรนะครับ ลงมาได้เลื่อนกันไปเลยดีกว่า ฝั่งด้านข้างทุกคน International Arrival นะครับที่เดินทางออกมาจากอาคาร Satellite One นะครับ น่าจะเป็นเที่ยวบินโซนยุโรปต่อเครื่องหรือไม่ก็ตะวันออกกลางนะครับ ด้านล่างนะครับของ เอ ที เอ็ม สาขา Main Terminal นะครับ เพื่อจะลง Shuttle Train นะครับ ไปที่อาคาร Satellite One มีกลุ่มผู้โดยสารกับนักท่องเที่ยวประมาณนึงฮะ มาถึงแล้วครับที่อาคาร Satellite One นะครับ กับกลุ่มผู้โดยสารประมาณนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันฮะ สำหรับผู้โดยสารขาออกนะครับ ต้องขึ้นมาข้างบนครับ ส่วนผู้โดยสารขาเข้าทุกคนมีเที่ยวบินจากการบินไทยนะ มาเข้าอยู่ด้านนู้นนะครับ International Arrival ที่ Satellite One ครับ ขึ้นมาแล้วครับที่นี่คือชั้น สาม นะครับ อาคาร Satellite One Building นะครับ International Departure นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเที่ยวบินที่ใช้ gate ของ Satellite One กันเยอะขนาดไหนสำหรับบ่ายวันนี้นะครับ เที่ยวบินขาออกที่ Satellite One ในช่วงเวลาบ่ายสามสิบนาทีนะครับ มีเอ่อ Spring Airlines นะครับ ไปชางไห่นะเก้าสี่แปดแปดเก้าสอง Boarding Time ประมาณสี่โมงยี่สิบที่ gate เอส หนึ่งสองสี่ นะครับกำลังเรียก boarding แล้วด้วย แล้วก็มี Final Call นะครับ ของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไปดานังตอนบ่ายสามห้าสิบนะครับ วี แซด เก้าหกสอง ที่ gate โอติดกันเลยนะ เอส หนึ่งสองสาม ครับ และแล้วก็มี Spring Airlines อีก flight หนึ่งนะครับ ไปซีอาน เก้าสี่หกสองเก้าสี่ gate ติดกันมากเลย เอส หนึ่งสองหนึ่ง ทางออกเปิดหมดเลยครับ วันนี้เหมือนจะมีหลายเที่ยวบินนะครับ มีของการบินไทยที่แชร์ flight กับลุฟตันซ่านะครับ ที จี สาม เออหกสามหก นะครับ ที่ gate เอส หนึ่งสองหก โอ้อยู่ฝั่งทิศตะวันตกเหมือนกันเลยนะครับ ไปไทเปฮะ และเร็วทุกคนห้าโมงห้าสิบห้านะครับ Starlux Airlines ไปไทเปกลับมาใช้ gate ที่ Satellite One อีกแล้วนะครับ เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่หก นะครับ ที่ gate เอส หนึ่งสองห้า ครับ และปิดท้ายที่หางโจวนะครับของลุงแอร์โอ้ เจ จี แปดศูนย์สองสอง นะที่ gate เอส หนึ่งสอง อู้ทำไมใช้ gate ฝั่งทิศตะวันตกหมดเลย อ่ะ มีลาวนะครับ แค่เพียง gate เดียวนะครับของการบินไทยนะที่ จี ห้าเจ็ดสี่ ไป เวียนเทียนนะครับที่ gate เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง คนละฝั่งนะฮะ ในภาพรวมช่วงบ่ายนะครับจะมีเที่ยวบินที่เดินทางออกที่ Satellite One แล้วก็ใช้ gate ฝั่งทิศตะวันตกเกือบทั้งหมดนะครับมีแค่ gate เดียวไปลาวนะครับป้าครับตามไปดูบรรยากาศกันฮะ สินค้าไทยนะทุกคนยาอมยาดมยาหม่องมีนะที่ Satellite One แล้วก็ขายดีมากๆมีผู้โดยสารนักท่องเที่ยวนะครับมาแวะซื้อของก่อนจะเดินทางกันเยอะเลย อ่ะความเฮความฮาความ joy ของผู้โดยสารนะครับที่อยู่ที่ Satellite One นะครับแวะทานอาหารเครื่องดื่มกันได้มีเหมือนเดิมนะครับไล่ไปเลยดีกว่านะเบอร์เกอร์คิงนะทุกคนอิม Rice and Noodle สมัยก่อนอยู่ที่โซน domestic นะครับด้วยนะครับแต่ตอนนี้อิม Rice and Noodle ไม่มีแล้วอยู่ในโซนของ International Departure แทน ครับข้างหน้าทุกคนผู้โดยสารซื้อของชำมา ถือว่าดีครับมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไทยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่มาแวะซื้อของไทยไม่ว่าในสนามบินหรือนอกสนามบินด้วยนะครับ จริงๆผมรู้สึก feel แล้วก็ chill มากนะครับกับสวนนะครับฝั่งทิศตะวันตกนะสวนพี่สุสุสุพรรณหงษ์นะฮะยังสวยเหมือนเดิมนะครับกับบรรยากาศชิลๆมีเสียงเปียโนด้วยนะทุกคนที่นี่ <laughs> เนี่ยเปียโนเล่นเองไปดูหน่อยปะ หวังว่าผมจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเดี๋ยวผมพูดทับไปเรื่อยๆครับเปียโนขยับเองอ่ะทุกคนดูดิ อุ้ยเท่นะ แล้วอยู่กลางสวนสุพรรณหงส์แบบนี้เลยบรรยากาศดีมากครับ พูดได้เลยว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ gate จะเปิดฝั่งทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับรันเวย์สำหรับ take off นะครับก็จะประหยัดเวลาด้วยนะครับไปชมกันนะเอามาแล้วทุกคนมาแล้ว gate เอส หนึ่งสองหนึ่งนะ โอ้โอ้นั่งข้างหลังกันช่ำไปดูกันหน่อยเอามี Dean and Deluca ด้วยที่ด้านหน้า gate เลยฮะ SAT-1 จะเป็นแบบนี้ฮะ Satellite One ถือว่า chill feel สีเขียว สบายตานะครับกับบรรยากาศโล่งๆโถงๆผู้โดยสารนั่งกันได้แบบสบายๆแบบนี้เลยฮะเที่ยวบิน Spring Airlines นะครับไปที่ไหนเอ่ย ซี อาร์ นะครับ เอส หนึ่งสองหนึ่งฮะ และที่มีความว้าวนะทุกคน พื้นที่ของ gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง นอกจากจะโล่งโถงแล้วนะก็ยังมีจุดชาร์จแบตแบบใหญ่ๆช่ำๆแบบนี้นะฮะ มาใช้บริการกันได้เลยนะ และแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูก็คือต้องไปดู เครื่องบินนะครับทุกคนของ Spring Airlines เครื่องมาจอดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่มาทำหน้าที่กันแล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลเกี่ยวกับ baggage นะครับน่าจะมีการขน baggage ขึ้นนะครับไปยังเครื่องบินนะครับของ ซี อาร์ มีการใช้ ท่อสีเหลืองทำความเย็นนะครับ แล้วก็ดูระบบไฟฟ้าต่างๆกันแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางออกฮะ กลับมาข้างบนทุกคนที่ gate เอส หนึ่งสองสาม คาดว่าน่าจะมีการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องไปหมดแล้วของเวียดเจ็ตแอร์นะที่จะไปดานังนะครับไม่มีผู้โดยสารอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าทันเครื่องบินหรือเปล่านะฮะโอ้โหเรามาทันเครื่องบินกำลังจะออกนะมีรถ pushback นะครับกำลังผลักดันเครื่องเข้าไปสู่ walk เอ่อ taxiway นะครับมาครับเราทันเท่านี้เพราะว่าผู้โดยสารถูกเรียกขึ้นเครื่องไปก่อนแล้วนะครับแต่น่าจะมีเจ้าที่กำลังตรวจสอบอะไรกันอยู่นะครับกับเครื่องบินของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์โอ้ด้านหลังพี่เขายังเออดูแลเกี่ยวกับเรื่อง baggage อยู่นะครับและแล้วอีกสายการบินของ gate เอส หนึ่งสองสี่นะครับ Spring Airlines ไปไหนเอ่ยน่าจะโซนจีนนะทุกคน gate เอส หนึ่งสองสี่ ตรงข้ามกับ gate เอส หนึ่งสองสาม นะครับมีผู้โดยสารประมาณนึงน่าจะโอ้ final call แล้วด้วยไปชมบรรยากาศกันนะไปชมบรรยากาศเครื่องบินของสายการบิน Spring Airlines ที่กำลัง set up เครื่องกันหน่อยฮะมาแล้วทุกคนรถรถผมไม่แน่ใจนี่รถอะไรเอ่ยใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ <laughs> ขับผ่านอยู่ในพื้นที่ของ taxiway นะครับก็ยังคงมีสายท่อทำความเย็นนะครับสีเหลืองอยู่นะครับไม่เติมน้ำมันแล้วเสร็จแล้วนะครับเช็คระบบไฟฟ้าแล้วมีรถ pushback นะครับรอเตรียมพื้นที่แล้วแล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องแพ็กเกจนิดหน่อยตรงท้ายเครื่องนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับคุยเราย้อนกลับมาที่ gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง กับการต่อคิวนะครับน่าจะเรียกอ๋อยังแค่ boarding นะครับยังไม่ถึงขั้น Final Call นะครับที่ gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง Spring Airlines เดินทางปลายทาง ซี อาร์ นะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเช่นกันครับบรรยากาศการเดินทางที่ Satellite One วันนี้ถือว่ายังคงคึกคักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเที่ยวบินโซนจีนโซนเวียดนามซะเยอะฮะและแล้วเราก็ลงมาที่ชั้นสองกำลังจะต่อไปที่ชั้นใต้ดินนะครับเพื่อไปขึ้น Shuttle Train เพื่อกลับ Main Terminal นะฮะไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้น เอ พี เอ็ม Shuttle Train นะฮะไป Main Terminal กันฮะมาถึงกันแล้วครับที่ เอ พี เอ็ม Shuttle Train สถานี Main Terminal นะครับกับกลุ่มผู้โดยสารทรงฝรั่งฝรั่งนะทุกคนที่มากันในตอนนี้นะประมาณนึงเลยฮะ และแล้วบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ที่ Main Terminal ชั้น สอง International Arrival นะครับ ข้างหน้าก็คือทางเข้าตมหมายเลขหนึ่งนะครับทุกคน ไปฮะ ไปชมบรรยากาศข้างในกัน และแล้วเราก็มาถึงที่ Baggage Claim Hall นะครับ มีผู้จะมีผู้โดยสารนักท่องเที่ยวนะครับ มารอในพื้นที่นี้กันแล้วประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าจำเลยฮะ เอาละครับทุกคนวันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศทั้ง Satellite One นะครับ และใน Baggage Claim แบบนี้นะครับคึกคักมาก ๆ ฮะ หากชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ Enjoy Thailand เช่นเดิมครับ เจอกันใหม่ครับ